สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พาท่าน มายังสวนของคนเกษตรนะครับมาดู การ ให้น้ำทุเรียนนะครับ โดยใช้ระบบสปริงเกอร์นะครับ ก็เป็นระบบ การให้น้ำแบบ หัวบากนะครับหัวบากแล้วก็ ท่านดู น้ำที่ โปรยออกมานะครับก็จะได้ จะได้ ทั่วถึงนะครับจะได้ทั่วถึงแล้วก็ ได้เต็มที่นะครับทุเรียนก็จะได้ ได้น้ำอย่างเต็มที่ทั่วถึงไม่ว่าจะ ใบ หรือว่า ระบบ ดินนะครับ ก็ทุเรียนต้นนี้นะครับเป็นหมอนทองผมเพิ่งปลูกนะครับได้ สามวันนะครับแล้วก็ อยากจะให้ท่านได้ชมว่า หาก ระบบน้ำเราดีนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วง ฤดูแล้งนะครับก็จะไม่มีปัญหานะครับท่านดูนะครับ ก็จะไม่มีปัญหานะครับนี่คือระบบน้ำที่ ที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นลักษณะ ครึ่งวงกลมนะครับเป็น สปริงเกอร์ ครึ่งวงกลม นะครับเป็นหัวบากนะครับ นี่คือน้ำนะครับถ้าเราดูจากข้างหลังนะครับ น้ำที่พ่นออกไปนะครับก็จะ ทั่วถึงนะครับจะทั่วถึงนะครับ ก็นำมาฝากครับอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับการให้น้ำในช่วง ฤดูแล้งนะครับใกล้จะมาแล้วครับอากาศอบอ้าวมากเลย นะครับเทคนิคการให้น้ำ ก็จะต้องให้น้ำแบบแบบอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับท่านจะเห็นว่า ฝอยน้ำนะครับที่ลงลงไปยังต้นนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ต้นทุเรียนก็ได้รับน้ำอย่างเต็มที่ครับ นี่เป็นทุเรียนที่เพิ่งปลูกใหม่ได้สามวันนะครับเป็นพันธุ์หมอนทอง ครับอีกหนึ่งคลิปนะครับที่นำมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็อยากจะให้ท่านได้ รับรู้เรื่องราวของระบบน้ำนะครับ เราจะไม่เหนื่อยนะครับการ ให้น้ำ โดยใช้สปริงเกอร์นะครับลงทุนนิดหน่อยแต่วางระบบน้ำให้ถูกต้อง นะครับมาท่อเมนกี่นิ้วนะครับแล้วก็มาออกยังต้น นะครับเป็นสี่หุนนะครับสุดท้ายก็ออกมาเป็นสี่หุนต้นเล็กเราก็ใช้แบบ หัวบากนะครับ ใช้หัวบากก็พอ นะครับ ก็นำมาฝากอีกหนึ่งคลิปนะครับช่วง ช่วงนี้เป็นช่วง ต้อนรับฤดูแล้งนะครับ ก็ทุเรียนจะเติบโตได้ดีครับท่านผู้ชมครับในช่วงฤดูแล้งนะครับเพราะว่าช่วงกลางวันยาว พืชเขาสามารถที่จะปรุงอาหารได้ดีนะครับแต่ต้องมี น้ำนะครับเป็นตัวช่วยนะครับ เพราะว่าปรุงอาหารได้ดีแล้วแต่ว่าถ้าหากไม่มีน้ำนะครับพืชก็ไม่สามารถที่จะดูด ธาตุอาหารที่อยู่ในดินที่เราใส่ลงไปที่มีอยู่ในดินนะครับ ส่งไปยังใบได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะปรุงอาหารได้ นะครับเพราะนั้นน้ำเป็นปัจจัยสำคัญหลักเลยสำหรับการ ดูแลรักษาทุเรียนนะครับ ครับคลิปนี้ก็มี เพียงเท่านี้นะครับนำมาฝากเรื่องราวของการให้น้ำ ทุเรียนเล็กนะครับเพิ่งปลูกได้สามวัน นะครับให้ท่านได้ชมว่าไม่มีผลอะไรเลยนะครับ ก็เพียงแต่ท่านใช้ระบบน้ำแบบหัวบากอย่างนี้นะครับ อ่านะครับครับลาไปก่อนครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ